ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเต็นท์กระโจมนะครับ ยี่ห้อ besico นะครับ เป็นเต็นท์สำหรับสี่คนนะครับ ตามสเปค แล้วก็จะมีขนาดอยู่ที่ สามร้อย ห้าสิบคูณสามร้อยห้าสิบ เซนนะครับ ความสูงจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นะครับ น้ำหนัก น้ำหนักของตัวตัวเต็นท์ครับเนี่ยจะอยู่ที่ ประมาณนะครับ สี่จุดห้า กิโลนะครับ เต็นท์ตัวนี้ผมได้มาจาก บิ๊กซีนะครับ ช่วงโปรโมชั่น ได้มาในราคา หกร้อยเก้าสิบสี่ บาทนะครับ จากราคา ที่เขาเขียนไว้นะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ จะมีอยู่สองสีนะครับ สีที่เอามารีวิววันนี้จะเป็นสีสีเบจนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นสีเขียว สีเขียวนี้จะอยู่ประมาณ เจ็ดร้อย นิดๆนะครับ ตัวนี้จะได้อ่าจะจะถูกกว่าครับ หกร้อยเก้าสิบสี่ บาท เดี๋ยวเราไปลองกางกันดูเลยนะครับ เรามาดูอุปกรณ์ข้างในนะครับ ข้างใน ก็จะมีคู่มือการ กางให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสมอนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะได้ เขาจะให้สมอมากี่ตัวนะครับ ให้สมอมา ทั้งหมด สิบสอง ตัวนะครับ แต่รู้สึกว่า เล็กมาก แล้วก็จะมีเชือก ให้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น เสากลางนะครับ เสากลาง มีทั้งหมดห้าท่อนนะครับ แล้วก็ มี แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองกางกันดูนะครับ สำหรับสำหรับใครที่จะเอาไปใช้งานจริงนะครับ ผมแนะนำให้เปลี่ยนสมอนะครับ นี่ใช้ใช้ไม่ได้นะครับ อ่อนมันอ่อนมากครับ สำหรับการกางเต็นท์กระโจมนะครับ เราต้องยึดสมอทั้งหมด ก่อนนะครับ ทั้งหมดจะมี ต้องลงสมอทั้งหมดหก หกตัวนะครับ แล้วค่อยแล้วค่อยใช้เสากลางในการ ดันเต็นท์ขึ้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการ ประกอบเสากลางนะครับ จะมี จะมีจุกยางแบบนี้ สองฝั่งนะครับ ตรงที่มีลวดตรงนี้ขึ้นมาจะเป็นอันนี้จะอยู่ล่างสุดนะครับ วิธีประกอบก็เอา เอาท่อนอีกท่อนหนึ่งมาเสียบนะครับ จะเป็น จุกยาง อันนี้จะเป็นข้างล่างนะครับ อีกข้างบน วิธีการตั้งเสากลางนะครับ ก็เปิดเปิดประตูครับ แล้วก็ เสียบขึ้น วิธีการตั้งเสานะครับ แล้วก็ เสียบขึ้นไปตรงตรงยอดนะครับ ก็ตั้ง ตั้งเสาตรงนี้ไว้ตรงกลาง
ลมแรง
เต็นท์นี้จะมี หน้าต่างด้วยนะครับ หน้าต่างอยู่สองฝั่ง แล้วก็มี เป็นประตูนะครับ ประตูก็สองฝั่ง ว่าก็ใหญ่ดีครับ แต่ข้อเสียก็คือ สมอครับ สมอเล็กไป หน้าต่างตรงนี้จะเป็นสองบานนะครับ ซ้ายขวา เป็นซิปปิดเปิดนะครับนี้แล้วก็ ม้วน ม้วนเก็บอย่างนี้นะครับ อันนี้กางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ผมกางลองกางอยู่ที่หน้าบ้านนะครับ จะมีหน้าต่างอยู่ สองฝั่งนะครับซ้ายขวา แล้วก็ทางเข้าก็จะมี สอง สองฝั่งเหมือนกัน ไปดูข้างในกันนะครับ ข้างในตัวนี้ผม ตัวนี้ผมได้ที่นอนของโลตัสมานะครับ ที่นอนพองลมอัตโนมัติ ตัวนี้ครับ ขนาดนะครับ ความ ความกว้างนะครับ หกสิบเซน ยาว หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ ลอง วางดูนะครับ สมมติว่า มี มากันสี่คน อันนี้คนที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นคนที่สอง ฝั่งนี้ก็ สามสี่ ได้สบายนะครับ เหลือพื้นที่เยอะครับ มาดูข้าง ข้างในนะครับ ตรงตะเข็บ เขาติดซีลกันน้ำให้อยู่นะครับ ข้างใน มีซีลกันน้ำนะครับ อ่าตรงนี้มุ้ง ข้างบนก็จะเป็นมุ้งนะครับ ติดซีลกันน้ำให้ ตรงผ้าใบตรงนี้เป็นผ้ากระสอบนะครับ ผมจับดูแล้ว ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ ถ้าโดนไม้โดนอะไร มีโอกาสจะ ขาดได้นะครับ ให้ให้หา ผ้ามาลองนะครับ ตอนตอนจะไปกลาง ส่วนข้อเสียนะครับ หลักๆแล้วก็จะมี ตรงสมอนะครับ มันเล็กไป แล้วก็ แล้วก็ตรง ตรงนี้ครับ ตรงนี้ ไอ้ตรงผ้าคลุมหัวเต็นท์นะครับ มันหลุดครับ เขาเย็บไม่ดี ต้องต้องเอาไปซ่อมก่อนนะครับ หลุดไปสองที่ครับ สองจุด ก็ เขาเลยเอามาลดราคาผมว่า ส่วนตะเข็บ ตรงนี้ครับ จะไม่มีซีลกันน้ำนะครับ แต่ ฝั่งนี้ ดูแล้วมันไม่น่าจะกันนะครับ กันได้ระดับหนึ่ง แต่ที่เห็นนี้จะเป็นสีเบจนะครับ ผมว่าสีเบจเนี่ยสวยกว่าสีเขียว ตรงพื้นตรงนี้ก็ได้อยู่นะครับ สูงระดับหนึ่งอยู่ ถ้าถ้าลองปิดปิดหน้าต่างนะครับ ปิดหน้าต่างดู ไม่มีอะไรเกาะเลยนะครับ สมมติถ้าจะดึงเปิดหน้าต่างแบบนี้ก็ ไม่ได้ ทีนี้ถ้าฝนตกนะครับ เราก็ต้องปิดนะครับ สมมติถ้าปิด ปิดไปเลย สมมติปิดนะครับ นี่ครับช่องอากาศก็จะมีแค่นี้ ไม่มีอะไรค้ำเลยนะครับ ไม่รู้ว่าลมจะเข้ายังไง ตรงมุ้งนี่ก็โอเคอยู่นะ มุ้งนี่ ลองดูมุมกว้างนะครับ กว้าง ข้างบนนี้เหลือเยอะเลยครับ ข้างในไม่มีช่องเก็บของอะไรนะครับ ตรงทางเข้าจะตรงซิปตรงนี้นะครับ จะเป็น จะมีตีนตุ๊กแกอยู่สองที่นะครับ ตรงหัวกับตรงกลาง ผมถ่ายมือเดียวนะครับ ข้างในก็จะเป็น มุ้งนะครับ มุ้ง ข้างในเหมือนไม่ได้เคลือบอะไรนะ